พามากินตำกุ้งสดจ้ะพี่น้องจ้าไซส์ใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่แท้ใหญ่ว่าจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนจ้าทางฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ทางต่างประเทศมื้อนี้พามากินตำขนมจีนกุ้งสดจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งกุ้งตัวบักใหญ่เลยเด้อมื้อเจ้าใหญ่แท้ใหญ่ว่า นี่เบิ่งไส้มัน อันนี้ท่านได้ปอกเปลือกเลยนี่ นี่ นั่นละใหญ่แบบนี้เลยจ้ะ ลูกสาวกับหลานชายเป็นผู้มากดกล่องให้จ้ะ มาจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวกินน้ำจักบาดก่อนนะหิวน้ำ ผักเหี่ยวมาแล้วมื้อเจ้า มีอันนี้นำเนี่ย ลืมอีกแล้วล่ะ ซื้ออีหยังมาจ้ะพี่น้อง หิว หิวคือหยังนี่ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ยามแต่งงานอย่าไปอวยพรให้กันจังซี่เด้อพี่น้อง <laughs> หลายอีหลี <laughs> หลายคักหลายว่า มาจ้ะ เขาบ่พากันใส่เสื้อจ้ะ เขาพากันสิประดิษฐ์ของเล่น มื้อวานมันบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง เจ็บคิง ว่าแล้วมันสิเป็นไข้ เป็นคือจะเจ็บคิงติ ไปกระโดดเชือกจ้า เขาบ่ไปเรียนข้างนอก ได้กระโดดเชือกอยู่บังท้ายรถ กระโดดสามมื้อ ป๊าด ปานมันจะสิตายจ้ะ ก็เลยเซามื้อวานนี่พักยาวเลย มองกุ้ง แบบฮะ ลูกชายมาแล้วพี่น้องเอ้ย
妈咪，你做的我要爱在。
มีขอต่อรองให้มื้อเจ้าลูกชาย มามีเธอเฮ็ดวิดีโอ เอาไอแพดให้ว่าซั่นจ้ะ
妈咪，你做的我要爱在。啊？啊？妈咪，你做的我要爱在。你做的
ไปบอกป๊าป๊าไปครับ มันกินสองคำออกพี่น้องมันตัวใหญ่
โอเค
เดี๋ยวพี่น้องความ Wern Woei ขนมเส้น เจ้าเอ้ย บายแห้งไปเลยได้ดีตาเด้
ฮัลโหล
ฉันเดินไปเอาทัพเปอร์แวร์ใกล้มาให้เจ้าหมูหน่อย ตรงที่สีบามเจี๊ย
หมอก็ได้
อยากมาเขากล่องน้ำเสือกับภาษาเอามา
ใช่ใช่ค่ะ
โซเชียลนี่ ใส่ลูกใส่ร้าน
ตอนนี้ก็จะแวะไอแม่
ครับ ไปป๊าป๊าเอาให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมามีเอาให้นะครับ
你做วิดีโออย่างนี้你没有做วิดีโอ แล้ว你还没有做วิดีโอแล้วนะ
现在妈咪做了。
刚才跟你讲的，你不会听，你编的。
哦，เดี๋ยวมันไม่เอาให้นะครับ มันคุ้มเสียงเอา iPad เป็นเพื่อนเจ้า แซ่บครับ มันล้างทำความสะอาดอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องเป็นห่วง บ่ต้องเป็นห่วงจ้ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะ แซ่บมาก
那是你搬去玩，要不要收？那搬那什么搬不要收，你搬来不要收啊！不要关门是吧？好，不要关门。
不对。
啊。
他拿个巴黎吗？
有。
刚。
จับแห้ง
这边巴黎。
กินบ่ปากบ่บอกเลย
来吗？
เทิงแนมหน้าแนมหลังจ้ะ ทางนี้ก็ลูกชายทางนี้ก็แม่ย่าทางนั้นก็หลานโอ้ยปวดประสาท
好的。
马上也是巴，来对吧？
ถ้าบ่เฮ็ดคลิปเขาก็บ่พากันแซวจ้ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปปั๊บแซวปุ๊บโลด
我不能拿一个东西。妈妈再给我。
จักเป็นหยัง ป้าเอามาหนาให้ป่ะ จ่มให้แม่ หนูว่าสิเฮ็ดคลิปคือบ่เอา iPad ให้ก่อนมาซั่น ไปน้องไหนลูกใคร ถึงได้
ของใคร ของอ้ำเชียมา
มันยากค่ะพี่น้องเอ้ย
ของอ้ำ
น่าสิอิ่ม
妈咪。
แป๊บนึงเด้อจ้ะ ว้ายเป็นตาหน่ายค่ะข่อยเลยอยากบกกอกน้ำหัวลูก <laughs> อดเอาจ้ะ กุ้งอันนี้เนื้อแน่นดีดีจ้ะพี่น้อง เจ้าคิดเบิ่งเนื้อแน่นๆอันนี้มันตัด ออกหวานหน่อยนึง แซ่บแห้ง ตำน้ำข้นๆเด้อมื้อเจ้าอีหลี ลองเบิ่ง ผักอันนี้มันก็เหี่ยวมากมื้อเจ้าเอ้ย เขาเจ้าว่าเว้าหลายบ่มีสาระเว้าไร้สาระว่าซั่นเอ้า ไปห้องสมุดเด้อจ้าเด้อ <laughs> บ่แม่นนักวิชาการเด้อนี่เจ้าเอ้ย สามัญชนธรรมดา ปึกกับปึก ข่อยปึ้งๆ เดี๋ยวจะไปเอาหลักการมาใส่เจ้าก็ได้ บ่ไป ข่อยก็กินเป็นกับโม่อย่างเดียว เท่านั้นเด้ คันเจ้าสิมาหาหลักการบ่มีจ้ะ ห้องสมุดเลยนะคะ อันนี้เอามายังคือบ่กิน <laughs> เอามาตั้งโซ่ <laughs> ประดับประดาเพื่อความสวยงามจ้ะพี่น้องจ้า เอามาให้เบิ่งว่าเนี่ยล่ะจ้า กุ้งมันขนาดไซส์นี้เนาะ เอามาเจ้าเอ้ย กับน้ำฉ่ำๆ บ่อยากสิพากเลย กินแปดโตก่อนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มันไซส์ใหญ่ มันตุนไว้มีแต่กุ้งกับแซลมอนเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปนี้จากที่เขาปิดประเทศ จนกว่าเขาสิเปิดประเทศ ทุกคนสิเห็นมันกินแต่กุ้งกับแซลมอนจ้า ผู้ใดบอกไว้ก่อน ผู้ใดมักค่อยเข้ามาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ คันผู้ใดเบื่อกะกดข้ามจ้า หรือว่าสิอยากเข้ามาเข้าให้กำลังใจซื่อก็ได้จ้า บ่ว่ากัน เพราะว่าบ่ได้ไปตลาด ไม่ได้ไปตลาดจ้ะ ไปทุกมื้อบ่ได้ มันอันตราย มันกะตุนไว้ถ้าของแบบนี้จ้ะ คนอยู่บ้านก็ดูแลเจ้าของดีๆ นะจ๊ะเนาะ บ่ไปตรงที่คนชุมนุมกันหลายๆ จ้ะ เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเมิดสุขุสุคนคือกันเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ผ่านไปด้วยดีเนาะจ้ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือกันจ้ะ กุ้งมาเลยจ้ะพี่น้อง หอมดองมันใจมากบักหลาย เสียดายฮะ น้ำบาเล่จ้า แม่ป้าต้มมื้อเช้าเลย หมดเฮียนเขามักสุขภาพกันหมดซุคนจ้ะ หมดเฮียนเขากินแต่ของมีสุขภาพ <laughs> อิหยังก็ของบำรุง มีเบิดนี่ล่ะ กินแต่แนวเป็นตาตาย เขาก็เลยคิดในใจ มื้อใดมึงสิตาย มื้อใดมึงสิตาย มึงแดกแต่แนวจั่งซี้ว่ะ นะจ้า บ่จ้า เขาบ่ได้ว่า เขาเพิ่นคิดเพิ่นเว้าไปซื่อเนาะ เว้าเอาม่วนจ้ะพี่น้อง ฝากแฟนเพจนำเด้อจ้า Wern Woei แฟมิลี่ แล้วก็ฝากติดตามยูทูบให้เวิร์นนำเด้อ ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คันมื้อใดเฮ็ดมันเป็นมิดๆ กะแสดงว่าแนวกินหมดจ้ะ